สวัสดีครับ พบกับช่องนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามีเกมสยองขวัญอินดี้ที่ตัวผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นช่างภาพวิดีโอสมัครเล่น ถ่ายงานถ่าย footage เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เอาภาพที่เราถ่ายเนี่ยไปขายให้กับสำนักข่าว หรือไม่ก็บางทีก็ไปถ่ายงานแต่ง wedding อะไรพรีเวดดิ้งก็จะมีช่างภาพวิดีโอไป เราเป็นหนึ่งในนั้น แล้ววันนี้เรามาถ่ายวิดีโอในเมือง Westgrove ครับ สไตล์ภาพของเกมนี้จะเป็นสไตล์ภาพแบบ PlayStation 1 เลยก็คือแนว retro อีกแล้ว พี่นาชอบอะไรที่มันแบบดู old school retro 90 นิดนึง เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะน่ากลัวแบบไหน มันจะสยองขวัญยังไง เราจะไปถ่ายติดอะไร รอชมกันได้เลย กำลังเริ่มระบบการทำงาน นี่บูตคอมพิวเตอร์นะครับเนี่ย โอ้โหแบบ เมื่อก่อนใครใช้ MS-DOS <laughs> โห พี่พูดขึ้นมา พี่ว่าเด็กๆเกิดไม่ทันแน่นอน MS-DOS คือระบบปฏิบัติการนะ อ่ะ มาครับ video calibration ก็คือตั้งค่าวิดีโอ Camera Box นี่คือเราแบบเริ่มถ่ายวิดีโอแล้วเหรอ แต่ว่านี่ครับ มีกล่องกล้องอยู่ กล่องกล้องกล้อง <laughs> กล่องว่างเปล่าอ่ะ ก็เราน่าจะถืออยู่ปะ หรือยังไง นี่อะไร นี่โทรศัพท์ นี่ magazine Moving Snapshot วิธีการถ่ายภาพครับ เอากล้องวิดีโอมาจ่อที่ตาคุณ แล้วก็กดปุ่มที่ต้องทำทั้งหมดก็แค่รอช่วงเวลาที่คุณอยากจะถ่าย รอยยิ้มต่างๆ อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถบันทึกได้ในวิดีโอนี้ นี่คือรุ่น VC 3000 ขายกล้องวิดีโอในยุคนั้นนะครับ อ่ะ backpack ฉันมักจะ สะพายกระเป๋านี่เวลาออกแคมป์เสมอเลย เพราะมัน อ๋อ ชอบไปตั้งแคมป์ซะด้วย มันถูกกว่าการไปเช่าโรงแรมครับ โทรศัพท์เข้า สวัสดีครับ บอกว่า ฮัลโหล นี่จิมเองนะเว้ย เฮ้ย ว่าไงวะเพื่อน นี่แกถ่ายวิดีโอที่ Westgrove เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่ฉันจ้างแกมาถ่ายเนี่ย เฮ้ย ยังไม่เสร็จเลยว่ะเพื่อน พอดีกล้องฉันพังอ่ะ ฉันก็เลยซื้อกล้องตัวใหม่มา จิมบอกว่านายรู้ใช่ไหมว่าเรื่องที่เรามาถ่ายกันเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารวยเลยก็ได้นะเว้ย เออ ถ้าหากว่านายต้องการผู้ช่วย นายก็ไปหาคนบ้าๆ หา แล้วก็จ่ายเงินให้เขาสัก5 ดอลเขาจะได้พูดกับนายว่าเขาเห็นบิ๊กฟุตหรือไม่ก็เห็นจานบินอะไรอย่างเงี้ย เออ คือจ้างเขามาแล้วก็บันทึกภาพหรือเป็นข่าวปลอมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะได้เลย เดี๋ยวฉันจะลองไปดูที่ Westgrove นะว่าฉันจะถ่ายอะไรได้บ้าง พอฉันได้ footage ครบหมดแล้ว ฉันจะโทรหานายนะ โอเคเพื่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ บ๊ายบาย นี่จ้างเพื่อนเรานะ เพื่อนเราแบบว่าให้เราไปถ่ายวิดีโอที่ Westgrove แล้วก็บอกว่าก็หาคนแถวนั้นนะจ่ายเงินให้เขาไปให้เขามาพูดข่าวลวงเจอจานบินเจอบิ๊กฟุตอะไรว่าไป วันนี้วันที่ 4 มีนา 1985 ครับ อู้ก่อนผมเกิด 2 ปี นี่เหตุการณ์มัน นานมากแล้วจริง เราหยิบ backpack แล้วครับ ตู้เสื้อผ้ามีอะไรฮะ เปลี่ยนชุดด้วย อ๋อนี่กูเปลี่ยนชุดด้วย โอเค พร้อมลุยยังไง พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครับ รูปภาพนี้เป็นรูปที่เราถ่ายครอบครัว พ่อแม่ของฉันมักจะเชิญฉันไปที่บ้านพวกเขาเสมอ และฉันก็มักจะบอกพ่อว่าเวลาไม่ค่อยมี ตอนนี้งานยุ่ง แต่ฉันก็เกรงว่าบางวันสักวันหนึ่งพ่อแม่ฉันก็คงบอกว่าพวกเขาหมดเวลาแล้วเหมือนกัน คือต้องจากไปแล้วตามอายุขัยอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็นี่เป็นคนรักครอบครัวนะ เท่าที่ดูบทสนทนาคือคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อยู่เสมอเหมือนกัน มักจะบอกพ่อแม่ว่าไม่มีเวลา แต่ก็กลัวว่าสักวันหนึ่งพ่อแม่จะบอกว่าเออหมดเวลาแล้วนะ ต้องจากแล้วนะลูก พ่อแม่ต้องไปแล้วนะลูก ออกจากประตูมากับเสียงแปลกๆ หาวครับ อันนี้ผมหาวจริงนะ ผมไม่ได้หาวตามบทแปล ง่วงนะ บ้าเอ้ยนี่มันที่ไหนวะเนี่ย นี่ฉันเผลอหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย คนขับแม่งก็เอากูมาทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มาทิ้งในโซนอุตสาหกรรมซะได้ นี่ ฉันอยู่นอกเมืองแล้วเนี่ยโถ่เอ้ย ถนนก็ดูไม่มีรถยนต์เลย ไม่มีรถผ่านไปผ่านมาเลย สงสัยจะหาเรียกแท็กซี่แถวนี้ไม่ได้ละมั้ง คือจริงๆเราต้องเข้าไปในเมือง Westgrove ปรากฏแม่งนั่งเลยป้าย แล้วก็มาโผล่ ชานเมืองซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรม มีโรงงาน มีอะไรอย่างนี้ ประตูครับ โรงงานนี้ถูกทิ้งร้างไว้ มีผลงานกราฟฟิตี้บนประตูที่น่ากลัว นี่คือผลงานกราฟฟิตี้เหรอ ถนนแม่งมาได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยมีแต่ป่า มึงนี่ นี่อะไรอ่ะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นทางเข้า ฉันอาจจะเข้าไปในนี้ได้นะ ถ้าฉันเดินผ่านป่าอาจจะเจอเมืองก็ได้ เดินผ่านป่าอาจจะเจอเมือง มึงคิดอะไรวะ มึงมีเข็มทิศเหรอ ในปี 1985 เนี่ย ไม่ใช่มือถือเรายังไม่ทันสมัยขนาดนั้นนะครับ คือ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันย้วยๆวะ เอ๊ะ ทำไมประตูที่นี่มันเบี้ยวๆวะ ทุกคนแปลกๆวะ เดินไปไม่ได้นะครับ คือมึงจะให้กูเข้าโรงงานนี้ สินะ ก่อนจะเข้าไป ป้ายไม่มีอะไร จินตนาการนะครับ ในยุค 1985 เนี่ย ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอะ มือถือยังไม่มาครับ หรือมาก็จะเป็นรุ่นแบบกระดูกหมาที่ใหญ่ๆ ซึ่ง เฮ้ย ไม่มีทางอะ คุณหลงทางแน่ๆ ถ้าคุณเข้าป่าไปโดยไม่มีความช่วยเหลือ หรือแบบการติดต่อใครได้ มีแต่โทรศัพท์สาธารณะที่ใช้ได้ แล้วเดี๋ยวนะ ทำไมมีเสื้อผ้ามาอยู่ในป่าด้วยเนี่ย ฉันไม่อยากจะรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มีคนโดนข่มขืนหรือเปล่าวะ หลังโรงงาน หรอ อะไรอ่ะ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาตัวนี้ดูหน้าตาน่ากลัวจัง สงสัยอาจจะมี ฟาร์มอยู่ใกล้ๆนี้หรือเปล่าครับ แล้วมันถูกเอามาทิ้งตรงนี้ ฟาร์มเหรอครับ เดินมาดูทางซ้าย ไอ้ที่ทำไมกำแพงเกมนี้มันย้วยๆวะ แปลกๆ ตรงนี้ตันนะครับ มีเสื้อผ้าคน มีหุ่นไล่กา ถูกทิ้งไว้ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนสังกะสีถังอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เชี่ย ขวัญเสียหมดเลย นี่ขนาดตอนกลางวันนะ อันเนี้ยมึงได้เข้าป่าจริงๆแล้ว เป็นพื้นดินแล้วครับ What ตรงนี้ทำไม มันเริ่มมืดแล้ว ฉันว่าฉันควรจะตั้งแคมป์ที่นี่ พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวฉันจะเข้าเมืองแล้วก็ไปถ่ายให้มันเสร็จๆ มึงจะตั้งแคมป์ที่นี่ ฉันว่าฉันต้องหาเศษไม้มาจุดไฟซะหน่อย นี่ไฟแช็ก มึง ตั้งแคมป์แล้วอะมึงอยู่ดีก็สุนทรีกลางเต็นท์ขึ้นมา เพราะมันประหยัดกว่านอนโรงแรมไง backpack ไฟฉายเอาไปไหมอะมันจะมืดแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนวะเศษไม้มึงอะ โอ้ นี่เดินผ่านอีกอไม้นี่เข้ามานะครับเนี่ย ไอ้เหี้ยมันมีเศษไม้จริงวะแถวเนี้ย ไม่เห็นมันจะมีเศษไม้เลยเลย นี่ไง โอ้โห แม่งวางไว้เป็นกอเลย แต่ว่าทำไมตรงนี้มีรั้ว กั้นรั้วทำไมอ่ะ นึกสภาพเดี๋ยวตอนกลางคืนนี่ ต้องเดินผ่านเรื่องพวกนี้ไปเนี่ย มืดๆ กอไม้อะไรเต็มไปหมดเลยครับ แบบว่า จุดเถอะ จุด เอาล่ะ ฉันขอพักสักหน่อยแล้วกัน ฉันว่าฉันเอาของไปใส่ในเต็นท์ไว้ดีกว่า Pack my thing in the tent เข้าเต็นท์แล้วครับ จัดข้าวจัดของให้เรียบร้อยคืนนี้ เสียงกระซิบอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมืดมากแล้ว ฉันอยากจะสูดบุหรี่แล้วก็หาอะไรกินสักหน่อยอ่ะ ซองบุหรี่อยู่ไหนนะ ฉันน่าจะทิ้งมันไว้ในกระเป๋า มึงหยิบไฟฉายก่อนไหม มันไม่อยู่ที่นี่ว่ะ ในกระเป๋าไม่มีอ่ะ ฉันทำตกแถวๆป้ายรถเมล์ป่าวะเนี่ย แม่งเอ้ย ไม่มีสมาธิแน่ๆ ถ้าหากว่าไม่มีบุหรี่ ฉันว่าฉันเอาไฟฉายแล้วรีบกลับไปที่ป้ายรถเมล์ดีกว่า น้อยก็เอาบุหรี่มาใช้ทำอะไรได้ มึงจะกลับไปป้ายรถเมล์ทำพ่ออะไรล่ะทำเพื่ออะไร คือมึงอยู่ในเต็นท์กลางป่าแล้ว มึงยังจะเดินออกไปตรงเมืองเนี่ยนะ กูเพลียใจว่ะ เชี่ยแต่แม่งก็ต้องไปไงเกม อย่างมืดเลยอะ ทางไหนก่อน เดินกลับมาทางดิน ไฟฉายมึงสว่างมากมั้ง เอ๊ะ ไอ้เชี่ยมันมืดมากเลยเนี่ย กูเดินตามทางดินไปเนี่ยมันใช่ปะเนี่ย ไอ้หุ่นไล่กาเหี้ยนั่น โอ้ยเสียงก๊อบแก๊บอะไรเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา คิดอะไรอยู่ก่อนเนี่ย กลับไปเอาบุหรี่ตรงป้ายรถเมล์แล้วมึงแน่ใจแล้วเหรอว่ามันอยู่ที่ป้ายรถเมล์ คือไม่ make sense เหี้ยๆนี่ฉันมาผิดทางหรือเปล่า ฉันว่าฉันมาถูกทางแล้วนะ แต่ทำไมถึงมีกำแพงอยู่ที่นี่วะเนี่ย แล้วดูเหมือนจะมีหนังสือพิมพ์แปะอยู่บนนั้นด้วย อ้าว กูว่ากูก็เดินมาตามทางนะ เสือกมาเจอกำแพงกับหนังสือพิมพ์ เก่าๆด้วยนะ วันที่ 6 เมษายน 1932 ครับ ย้อนกลับไปประมาณ 50 ปีก่อน มีคนหายไปตั้งแต่เดือนธันวาคม นักเรียนอายุ 17 ปี เฮเลนเบเกอร์ หายตัวไป 3 เดือนก่อน ตำรวจเจอเสื้อผ้าของเธอเมื่อวานนี้ตอนเช้า โดยที่เสื้อผ้าก็ไม่มีร่องรอยของการถูกฉีกขาดใดๆ เหมือนกับว่าเธอคนนั้นถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก ไอ้เสื้อที่กูเจอตอนแรกวะ แต่ว่าไม่ได้ถูกข่มขืน ไม่ได้มีร่องรอยการฉีกขาด เหมือนเธอตั้งใจถอดเสื้อผ้าออกเอง เพื่อ กูมาที่นี่เพื่อ กูเดินมาตรงนี้เพื่ออะไรก่อน ไอ้เหี้ยแล้วมึงปูเรื่องมาแล้ว น่าจะพลาดอะไรสักอย่าง บ้าเอ้ยฉันหิวแล้วเนี่ย ฉันว่าหาทางกลับแคมป์ดีกว่า หาอะไรกินกัน มึงควรจะทำงั้นน่ะ What the fuck is that ไอ้เหี้ยนั่นหุ่นไลกาวะเนี่ย โอ้ย วิ่งเลยนะ วิ่งกันเถอะ วิ่งตรงไปเลยอ่ะ ยาวๆเลยอ่ะ มึงแม่งหาทำไอ้เวรบอกแล้ว แค่บุหรี่มึงอดสักคืนหนึ่งจะตายไหม แล้ว โอ้ ทำตัวเองแท้ๆ ผู้หญิงแก้ผ้ากลางป่าตอนนี้อะ ที่กูรู้สึกว่าจะต้องเจอเนี่ย เฮเลนเบเกอร์หายตัวไปตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วเลยนะ 50 ปีที่แล้ว คือตอนนี้แม่งต้องสภาพเป็นยังไงวะ ผู้หญิงแก่ๆแก้ผ้าวะเนี่ย ไม่ดีนะ อะไรอ่ะ ขอบคุณพระเจ้า อย่างน้อยฉันก็หาแคมป์เจอ หวังว่าอาหารของฉันจะยังอยู่ในกระเป๋านั่นนะ ยังอยู่ยังอยู่ แดกซะ แดกเลยตอนนี้เลย แดกเถอะ ขนมปังขนมปึง เอาล่ะ ฉันจะทาเนยถั่วลงไปบนนั้น ป่านี้ตอนกลางคืนน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าฉันจะลองเดินเข้าไปในป่าลึกๆ เผื่อจะถ่ายได้อะไรสักหน่อยไปให้จิม มันใช่เวลาไหมอ่ะ ป่าน่ากลัวจัง ลองไปถ่ายวิดีโอดีกว่า เผื่อได้อะไรดีๆ ให้จิม แม่งไม่มีทางให้กูดูแล้วด้วยตอนเนี้ย มันจะกลายเป็นแบบกอหญ้าอะไรอย่างเงี้ย จำทางไม่ได้มืดๆ ไปถ่ายอะไรให้จิมดีกว่า เพื่อนจิมอยากได้วิดีโอ ได้แน่ มึงได้แน่ ไปตรงที่เราเจอกอไม้ตอนแรก แล้วเราก็จะเจอกับรั้ว ซึ่งรั้วไม่มีอะไรในรั้วนั่น ถ้าเราเดินไปอีกทาง ตรงนั้นน่ะ What the fuck fuck ไม่ดีเลย ต้องการอะไรครับเนี่ย กูมาถ่ายเหี้ยอะไรครับเนี่ย มีอะไรให้มึงถ่ายวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย What อะไรมีทางไป เหมือนมีทางไป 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 ไปไหนก่อน ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ตึกอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เจอตึกเฉยเลย What the fuck เอาแล้วไม่คิดอะไรก็เดินเข้ามาในตึกร้างกลางป่า มึงเปลี่ยนตัวเองเป็นช่างภาพล่าท้าผีเมื่อไหร่เนี่ยไอเวรเอ้ย บอกจะเข้ามาแป๊บเดียวลึกๆนิดเดียว มึงถลำแล้วเนี่ย แล้วมึงไม่เบรกตัวเองด้วย ไม่มีอะไรน่าสนใจในตู้นี้ ตู้เย็นสนิมขึ้นเปิดไม่ได้ เอ้ย ไฟฉายมึงวงเล็กจังเลยเนาะ มีห้องแปลกๆตรงนั้น แมทเทรส สกปรกมากอะ่ะ ไม่อยากจับมันเลย ประตูนี้มันติดอยู่แต่ว่าฉันอาจจะถ่ายอะไรผ่านคีย์โฮครับ ถ่ายผ่านรูกุญแจเข้าไปครับ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะ ประตูมันเหมือนแบบ เหมือนมันจะมีรอยแตกอยู่เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าฉันสามารถหาอะไรมาไขมันได้เนี่ยอาจจะ อันนี้คือมองผ่านรู เรารูกุญแจเข้าไปก็ไม่เห็นอะไร กูต้องหาอะไรมา crack นี่อะไร nightstand อันนี้อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ฟาวฮังก้าครับ นี่หรือเปล่า ฮังก้าคือ อาจจะต้องหาอะไรในตู้พวกนี้มั้ย หาเรื่องอ่ะ บอกตรงคือมึงหาเรื่องหนังสือพิมพ์อีกแล้ว 2 กุมภาพันธ์ 1933 เมืองเดอรี่ฟิลด์ล้มละลายครับ bankruptcy ซึ่งนายกเทศมนตรีแฟรงค์บาร์นส์ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เหมือนโรงงานนี้ล้มละลายหรือเปล่า หรือยังไง หาของที่น่าจะหยิบไปใช้ได้อีก Nothing interesting โอเค ก็คือฮังก้าที่เราได้มาเมื่อกี้นะ มันต้องเอาไปใช้อะไรสักอย่าง รอยแคร็กตรงประตู Unscrew เหรอ เมื่อกี้เราก็เหมือนจะหยิบของมาแล้วแต่มันก็ ใช้ยังไงอะดิ กดตรงไหนก็ไม่ได้นี่ ที่บอกว่าประตูแคร็ก เข้ายังไงวะเนี่ย ไม่ให้ออกนะครับ ต้องถ่ายให้เสร็จก่อนเขาว่าอย่างนั้น เอ๊ะ มีเสียงอะไรอะ กระแทกเหรอ เฮ้ย <laughs> เสียงอะไรวะเมื่อกี้เนี้ย ทุกคน เมื่อกี้มีเสียงดังแกรกอะ เอ๊ะ นี่ไงกำแพงประหลาด ไอ้เหี้ย กูถามจริง มีสกรูไดเวอร์ครับ แล้วก็มีไขควง มีกระดาษเก่าๆอยู่ด้วย เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็นน่ะ ใครจะไปเห็นนะกำแพงประหลาดนั่น เธอขังฉันไว้ที่นี่ เพราะว่าฉันสามารถหนีออกมาจากห้องใต้ดินได้ ฉันได้ยินลาฟตะโกนเรียกฉัน แต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นแค่เสียงหุ่นไล่กา ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะสามารถมองผ่านดวงตาของหุ่นไล่กาได้ ฉันพยายามหาทางไปที่เมือง แต่ป่ามันดูเปลี่ยนไปตลอดเลยอะแล้วค่ำคืนมันก็ยาวนานมากเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเจอไขควงอันนี้อยู่หลังบ้าน นี่คือความหวังเดียวที่ทำให้ฉันออกไปจากที่นี่ได้แบบมีชีวิต ผู้หญิงคนหนึ่งขังเขาไว้ที่นี่ เหมือนจะได้ยินเสียงเรียกแต่ก็มีแค่หุ่นไล่กาตัวหนึ่ง และดูเหมือนว่าอีผู้หญิงคนนั้นมันสามารถมองผ่านสายตาของหุ่นไล่กาได้ด้วย ค่ำคืนยาวนานไม่รู้จบป่ากลายเป็นเขาวงกตฉันไม่รู้ว่ารูปภาพนี้หมายถึงอะไรแต่มั่นใจได้ว่าคนดูของจิมน่าจะชอบแน่ จิมแม่งเป็นแบบ host รายการทีวีเนี่ยกูถือไอ้แท่งเหลืองๆมาแล้ว เนี่ยต้องระวังหุ่นไล่กาแล้วไอ้สัส มันมองผ่านหุ่นไล่กาได้ทุกคน กูมาถ่ายอะไรวะเนี่ย เอาเลย โอ้โห นี่ไม่เรียกไข่แล้วไอ้เหี้ยนี่คือ มึงเอาตีนเตะก็เหมือนกันค่าเท่ากัน นาฬิกาไม่ทำงาน เชลฟ์ว่างเปล่า ตู้ ว่างเปล่า ห้องทางนี้ตันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปในห้องมืดๆตรงนั้น แล้วก็ เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะ ตกลงนี่เป็นบ้านคนใช่ไหม ตู้อันนี้กดไม่ได้ครับ เหมือนมันบังอะไรสักอย่างประตูอะ ในขณะที่ตรงเก้าอี้โซฟาบ้าบอคอแตกก็ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มีหนังสือพิมพ์ 26 กุมภาพันธ์ 1933 วันอาทิตย์นี้จำนวนประชากรของเมืองเดรี่ฟิลด์ได้มีการอัปเดตแล้ว ปรากฏว่าจำนวนประชากรเฉลี่ยลดลงเหลือ 86% ตั้งแต่ปี 1932 1 ปีผ่านไปเนี่ย คนหายไปเกือบ 24% ซึ่งในที่สุดท่านนายกเทศมนตรีแฟรงค์บาร์นส์เนี่ยก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนชื่อเมืองให้เป็นเวสต์โกรฟแทนครับ เพื่อหวังว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้พักอาศัยเข้ามาใหม่ได้ คือตอนแรกชื่อเดอรี่ฟิลด์แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างให้คนหายไปเยอะมาก ถึงขั้นต้องเปลี่ยนชื่อเมืองเหมือนแบบ rebrand อะ What the fuck is that นั่นไงไอ้เหี้ยตู้เลื่อนเจอประตู ก่อนหน้านี้แม่ง กูว่าแล้วมันมีเหมือนขอบประตูอยู่หลังตู้เนี่ย ยังไงอะประตูติดบางทีฉันอาจจะสามารถถ่ายอะไรผ่านรูประตูนั้นได้ มึงจะถ่าย เหี้ยเนี่ย What the fuck โอ้ยตายห่าแล้ว โคตรเหี้ยเลย แล้วเสียงแม่งค้างเนี่ย เว้ย ไอ้เหี้ยมึงจะเอาให้ตายเลยเหรอวะ ฮะ What the fuck อะไรเนี่ย มึงเป็นใครกันเนี่ย มึงมาทำดาวห้าแฉกอะไรตรงนี้เนี่ย ชิบหายแล้ว
Vom Paradies ein goldener Schein, das gibt's nur einmal, das kommt nicht wieder, das ist vielleicht nur Träumerei.
เฮ้ย โอ้โห แล้วเสียงเหี้ยมาก sound effect เหี้ยมาก แม่งจบอย่างนี้เลย แม่งปิดเกมให้กูเองด้วย เราเจอเข้ากับลัทธิบูชาซาตานแหละดูทรงแล้ว บูชาผีบ้าปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้เราเข้าไปที่แคมป์เราเจอพวกแม่งแล้ว เราตัดสินใจหันหลังหนีแต่เราโดนกระชากกลับครับ เสียงกรีดร้องที่ตามหลังมาตอนท้ายคือเสียงของเราที่ถูก เอาไปทำอะไรสักอย่างแหละ แล้วดูทรงคนที่เป็นต้นตอก็คือคนที่หายตัวไปคนแรกที่ถอดเสื้อผ้าทิ้งอ่ะ ถอดเสื้อผ้าแล้วเข้าป่ากูว่านั่นน่ะคือชัดเลย เจ้าแม่ลัทธิแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ถูกฆ่าตายหรืออะไรหรอก เพราะร่องรอยของเสื้อผ้าไม่มีการฉีกขาดแต่หายตัวเข้าไปในป่าแล้วก็ไปอยู่ในบ้านหลังนั้น แล้วก็จับคนมาบูชายัญอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แต่คือแรงครับเล่นกันแรงมาก ที่แรงคือ sound effect ครับ เดี๋ยวตอนตัดคลิปอาจจะเบาลงให้นิดนึง แต่คือโอ้โหผมบอกเลย ผมต้องถอดหูเมื่อกี้เนี้ยมันแดงเลยอ่ะ เกณฑ์มันขึ้นมาแดงเลยอ่ะ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ พี่ก็ไม่ได้เตรียมใจมาเจออะไรอย่างนี้เหมือนกัน สุดท้ายตากล้องวิดีโอของเราก็ได้ footage ไหม ไม่ได้ครับทะลึ่งอ่ะมึงอ่ะ กูบอกแล้ว พ่อแม่ที่มึงจะกลับไปหาก็มึงก็ไม่ได้กลับแล้วตอนเนี้ยกลายเป็นเหยื่อแล้วครับ หายตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วยังไม่มีใครจับได้เรื่องคนหาย จนถึงตอนนี้ลัทธินี้ก็ยังอยู่ในป่าเนี้ย โชคร้ายเหี้ยๆซวยมากนะครับเอาล่ะ วันนี้ก็จบลงมาแล้วสำหรับเกม Westgrove นะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครหูแตกไปแล้วพี่ขอโทษจริงๆนะครับ กราบที่หน้าตักเลยถ้าพ่อแม่พี่น้องของใครที่ดูอยู่แล้วแบบว่าโอ้โหผมว่าต้องมีหันมาด่าบ้างขอโทษนะครับกราบขอโทษจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเจอแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็น่ากลัวถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัว แต่ก็ไปติด puzzle นิดนึง เดี๋ยวให้ปักตัดทิ้งให้ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้าจะหาเกมสยองขวัญอะไรมาเล่นให้ดูก็รอชมให้ดีทางช่อง Nutpinto ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ